อ้าวสวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนปี58วันนี้ผมอยู่บนต้นซิฟิเฟอร่าหลังจากที่ไม่ได้ติดตามกัน มาสักพักแล้ว มาดูว่าตอนนี้ ผลผลิตยังเป็นยังไงอยู่ ก็เหมือนเดิมฮะซิฟิเฟอร่าการออกช่อดอก90ผมให้ 95% นะ จะออกแต่ช่อดอกตัวเมีย ผมแก้ด้วยการฉีดปุ๋ยเหลว ก็ผมแก้เริ่มแก้ตั้งแต่ช่วงต้นปีฮะ ดูขนาดเม็ดกัน ไม่ได้ขึ้นมาถ่ายนานแล้วเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมจะมา ผ่าช่อทลายช่อนี้ดู ว่ามันยังมีกะลาอยู่หรือเปล่า โอเคหลังจากที่ผมใช้เหล็กแทงปาล์ม ผ่าดูแล้ว ซูมไปที่เนื้อเห็นไหมฮะมันจะไม่มีกะลานะ มันจะมีแต่เนื้อเดี๋ยว โอเคครับผม นี่คือการแก้ไขปาล์มซิฟิเฟอร่า รับประกันได้ว่า20กิโลแน่นอน ดูขนาดทลาย